เจแปนจ๋า ข้ามาแล้ว กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัด Wakayama ซึ่งอยู่ในภูมิภาคคันไซค่ะ และเป้าหมายที่เราจะไปในวันนี้นะคะ คือเราจะไปที่น้ำตก nachi ค่ะ ซึ่งน้ำตก nachi นะคะ เป็นหนึ่งในน้ำตกที่มีชื่อเสียงอย่างมากในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าเป็นน้ำตกชั้นเดียวที่มีความสูงถึง 133 เมตร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางโดยการขับรถยนต์ไปจากโอซาก้าไปที่น้ำตก nachi ค่ะ โดยใช้เวลาการเดินทางโดยใช้ทางด่วนนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ถึงจังหวัด Wakayama แล้วค่ะ ก็ขอแวะเข้าร้านขายของเพื่อดูของฝากสักนิดนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วเราเริ่มเดินทางกันต่อเลยค่ะ เริ่มเห็นวิวทะเลแล้วค่ะ จากวิวทะเลนะคะ กลับมาสักพักเราก็ขึ้นเขาค่ะ เพื่อที่จะไปน้ำตก nachi เห็นน้ำตก nachi แล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาที่จอดรถกันนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะมีบริการที่จอดรถอยู่ 3 จุดนะคะ เสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 500 เยนค่ะ เราเลือกจอดที่ P1 ชั้นล่างสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ทางนี้นะคะคือทางที่เราจะเดินเข้าไปที่น้ำตกนาชิค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกนาชิกันนะคะ ตามมา น้ำตกแห่งนี้นะคะ เป็นน้ำที่ตกลงมาจากกลางป่าทึบ ซึ่งมีต้นน้ำมาจากป่าดึกดำบรรพ์ไหลต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ และน้ำที่ไหลตกลงมานะคะ มีความเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นยาอายุวัฒนะ ซึ่งสามารถที่จะดื่มได้จริงค่ะ และในสมัยก่อนนะคะ มีความเชื่อว่าน้ำตกเป็นที่สถิตของเทพเจ้าค่ะ ในภายหลังจึงได้มีการสร้างศาลเจ้าขึ้นมา โดยบรรดานักบวชของศาลเจ้าจะทำหน้าที่รับฟังคำสั่งจากเทพเจ้าทุกวันค่ะ ความกว้างของปากน้ำตกนะคะ จะอยู่ที่ 26 เมตร และเชือกที่คาดอยู่ด้านบนนะคะ จะถูกเปลี่ยนทุกๆปี ก่อนวันขึ้นปีใหม่ และก่อนเทศกาลนาชิโนฮินาสึริ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 14 กรกฎาคม ทั้งหมดก็จะเปลี่ยน 2 ครั้งค่ะ แล้วก็จะนำเชือกด้านบนนะคะนำมาเป็นเครื่องรางของขลังจำหน่ายด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านล่างของน้ำตกนะคะ ก็จะเป็นสำนักงานที่จำหน่ายเครื่องรางของขลังมากมาย รวมทั้งมีเซียมซีด้วยนะคะ เสร็จจากที่น้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะเดินขึ้นต่อไปที่วัดเจดีย์แดง หรือเซกังโทจิ Temple ค่ะ
ไม่ใช้
สู้ๆค่ะ เราเดินขึ้นไปกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปวัดเจดีย์แดงนะคะ ซึ่งสามารถมองเห็นทั้งวัด แล้วก็น้ำตกนาชิได้นะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะขึ้นไปนะคะ เราต้อง ขึ้น บันได เยอะมาก แล้วเราก็ขึ้นมาได้ไม่แน่ใจว่าครึ่งทางหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นต่อค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้คือ เหนื่อยมากนะคะ อุณหภูมิตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 7 องศา แต่ว่าคือหนาวมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าใกล้น้ำตกด้วย แล้วก็อยู่บนภูเขาด้วยนะคะ มันก็จะเย็น
ฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะ เราเห็นเจดีย์แดงแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงวัดเจดีย์แดงหรือว่าเซกังโทจิแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าด้านขวามือนะคะ จะเห็นน้ำตกนาชิด้วยนะคะ มีทางให้เดินขึ้นไปด้านบนอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปด้านบน เพราะว่าเราอยากจะได้รูปจากมุมมหาชนค่ะ วัดเจดีย์แดงแห่งนี้นะคะ ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี 2004 ซึ่งมีความเก่าแก่โดยสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 เลยค่ะ มีทางขึ้นไปด้านบนอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันด้านบนนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้างค่ะ เสร็จจากที่บริเวณวัดด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวลงเพื่อที่จะกลับบ้านกันละค่ะ และระหว่างทางที่เราจะกลับโอซาก้านะคะเราก็ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ยอดนิยมค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะ ชื่อว่า Hashigui Iwa นะคะ แปลว่าโขดหินเสาสะพาน ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มีความแปลกตา เพราะมีก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งเรียงรายกว่า 40 ก้อน ตลอดริมชายฝั่งทะเล เป็นระยะทางกว่า 850 เมตรเลยค่ะ จบทริปเที่ยว1วันที่จังหวัด Wakayama กันแล้วนะคะ จากที่เคยเห็นวัดเจดีย์แดงเคียงข้างกับน้ำตกนาชิแค่ในรูปถ่าย วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมผัสด้วยตาตัวเองแล้ว เป็นอีกหนึ่งเรื่องอิ่มใจดีๆของทริปนี้เลยค่ะ สำหรับท่านที่อยากติดตามเรื่องราวดีๆในประเทศญี่ปุ่น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Facebook และ YouTube เจแปนจ๋าข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ